แปลงผักไฮโดรโปนิกลอยฟ้าของนัสรัน รัสสิตานนท์หรือเนเกษตรกรหนุ่มวัย 28 ปี
คืออยากให้ขมอ่ะ
ที่ตำบลพะวง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
มันจะมีขมมันเกิดได้หลายสาเหตุ
กำลังโตเต็มที่ในโรงเรือนลอยฟ้าบนหลังคาบ้าน
ความเข้มข้นของ
เพื่อรอเก็บเกี่ยวออกจำหน่ายสู่ตลาดในไม่กี่วันนี้ โดยคุณเนบอกว่าผักไฮโดรโปนิกที่ปลูกเป็นที่นิยมของตลาดคนรักสุขภาพ ทั้งกรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก สลัดคอส บัตเตอร์เฮด และผักสลัดต่างๆ ซึ่งตนเองเป็นคนชอบทานผักอยู่แล้ว จึงใช้เวลาว่างจากงานประจำให้เกิดประโยชน์ โดยการแบ่งพื้นที่บริเวณบ้านให้คุ้มค่า ปรับแต่งเป็นโรงเรือน ปลูกผักไฮโดรโปนิกสร้างรายได้แก่ตนเองและครอบครัว
อยากจะใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุดก็คือ บนหลังคาก็ ผมก็ลองมาวัดดู มันก็ปลูกได้นี่ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นพื้นอย่างเดียวใช่ไหม ก็ลอง สร้างโรงเรือนขึ้นมา แล้วก็ลองปลูกขึ้นมาก็ผลผลิตก็สมบูรณ์ที่สูงขึ้นเนี่ยมันก็มีการถ่ายเทของอุณหภูมิได้ดี
การปลูกผักไฮโดรโปนิกเกษตรกรบอกว่าทำได้ไม่ยากค่ะ เมื่อเตรียมโรงเรือน รางปลูกเรียบร้อยแล้ว จึงเตรียมเพาะเมล็ดพันธุ์ โดยการนำน้ำใส่กระบะ และนำฟองน้ำวางลงในกระบะ
เรื่อยๆไป
นวดให้นิ่มจนฟองน้ำอิ่มตัวได้ความชื้น
กดไป เอาใส่เข้าไปใน
หยอดเมล็ดพันธุ์ทีละเมล็ดค่ะ
ช่อง
แล้วใส่น้ำในกระบะให้ได้ 1/3 ของฟองน้ำ แล้วปิดฝาเก็บไว้ในอากาศชื้นที่ทึบแสง
บางคนก็เอาไปไว้ในห้องน้ำ
จากนั้น 3 วันเมล็ดพันธุ์งอกเงยเป็นต้นกล้า จึงนำมารับแสงแดด 7 วัน และนำลงแปลงปลูก โดยเอาฟองน้ำที่มีต้นกล้าใส่ลงถ้วยปลูก จากนั้นเอาลงรางปลูกภายในโรงเรือนที่มีสารอาหารไหลเวียน จนครบ 40-45 วันจึงเก็บเกี่ยวได้
คืนทุนของมันเนี่ยเร็วมาก เพราะว่าผักเนี่ย มีราคาค่อนข้างสูง ต่อกิโลกรัมเนี่ยค่อนข้างสูงซึ่ง ถ้าเราปลูกได้ในจำนวนมากๆแล้ว มีตลาดที่จะรองรับเราเนี่ย มันก็ทำให้เรา สามารถคืนทุนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็มีผลกำไรตามมาตอนนี้ก็ไม่พอ เพราะว่าความต้องการก็ยังเยอะอยู่ แบบ เรามีพื้นที่จำกัดนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็มีโครงการที่ ทำฟาร์มแล้วก็ได้เตรียมที่ทางเอาไว้แล้ว
จากยอดการสั่งซื้อผักไฮโดรโปนิกจนผลิตส่งไม่ทันตลาด จึงทำให้เกิดแรงบันดาลใจ และในอนาคตอันใกล้นี้ ตั้งใจจะเปิดฟาร์มผักไฮโดรโปนิกที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดทั้งปี ทิชดาอุนทรีจันทร์สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน